อย่างพวกน้ำดื่มที่มันช่วยทำให้เราสุขภาพแข็งแรงเนี่ย
ค่ะ
บางทีเนี่ยก็เป็นความเชื่อได้เหมือนกัน
อาใช่ ๆ
เพราะว่าชาวบ้านที่เชียงใหม่เนี่ยเขาเชื่อว่าน้ำจากบ่อยาศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ
หือ
ดีที่สุด
หือ
ฮะ
สดชื่นแถมรักษาโรคได้ด้วย
เหรอ?
เหรอ?
จริงหรือเปล่าเราก็ต้องบุกไปที่บริเวณชายป่าวังจำปาเฮียตำบลออนใต้อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยพามาดูที่จุดที่มีน้ำบ่อยาเลย
อืม
ชาวบ้านบอกว่าตรงนี้นะเป็นน้ำบ่อยาศักดิ์สิทธิ์มีกันมานานละและบริเวณบ่อน้ำก็จะมีศาลพระฤาษีมีรูปปั้นสามองค์เป็นพระฤาษีบรมครูของแพทย์แผนโบราณดั้งเดิมแล้วก็มีรูปปั้นปู่ฤาษีชีวกกุมารพัฒน์แพทย์ประจำพระองค์ของพระพุทธเจ้าบรมครูของวงการแพทย์แผนไทยด้วย
อืม
อืม
แล้วก็บริเวณเหนือบ่อยานี้นะคะจะมีการอัญเชิญพระพุทธรูปรุ่นนาคปรกมาประดิษฐานเอาไว้
อืม
ข้างๆนะด้านข้างคุณผู้ชมเห็นไปแวบๆแล้วแหละจะมีรูปปั้นปลาไหลสีทองขนาดสองเมตรอยู่ด้วย
อืม
ชาวบ้านเขาก็หลั่งไหลมาที่นี่เพื่อมาตักน้ำก็กรอกใส่ขวดกันแบบไม่ขาดสายเพราะเชื่อกันว่าน้ำจากบ่อยานี่แหละดื่มแล้วดีที่สุด
อื
เพราะว่า
ม
มันเป็นน้ำที่ผ่านการกรองจากธรรมชาติคือมันไหลมาแล้วมันก็ผ่านโขดหิน
อืม
ผ่านสมุนไพรนานาชนิดที่ดีต่อสุขภาพ
คือเขาว่ากันว่ามันจะมีแร่ธาตุว่างั้นเถอะ
จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มีสารปนเปื้อนไม่มีการตกตะกอนพอตักมาดื่มแล้ว
อืม
เย็นชื่นใจ
เออ เหรอ?
และ ชาวบ้านเราก็เชื่อด้วยนะว่า
เออ
ดื่มแล้วเนี่ยหายจากอาการเจ็บป่วยทั้งปวงเลย
เออ
เราไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้ก็เลยไปคุยกับผู้ดูแลบ่อแห่งนี้คือคุณตาสมพรปาลีอายุเจ็ดสิบสามปีแล้วคุณตาบอกว่าบ่อเนี่ยนะมีมาตั้งแต่อุ้ยสมัยรุ่นปู่ย่าตายายและเขาก็ร่ำลือกันว่าเป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์มีเทวาพ่อปู่ฤาษีพญานาคราชอารักขาอยู่ชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็บอกต่อบอกต่อเล่าสู่กันฟังมาเรื่อยๆบอกว่าถ้าใครเจ็บป่วยนะแล้วอาจจะไม่มีที่พึ่งแล้วหาทางรักษาไม่ได้แล้วก็มาพึ่งที่นี่แหละ
อ้อ
อืม
ก็มาขอพรตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้หายป่วยแล้วก็ตักน้ำไปดื่มกิน
ค่ะ
ครับ
นะคะซึ่งต้องบอกว่าบ่อนี้ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนจุหน้าแล้งหน้าฝนหน้าหนาวหน้าไหนเนี่ย
อืม เออ
ก็มีน้ำใสเต็มบ่อแบบนี้ตลอดด้วย
อืม
ชาวบ้านเขาก็เชื่อกันแบบนี้นะคะแต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าเรื่องของการวิจัยการพิสูจน์เนี่ยตอนนี้นะคะทางนักวิจัยมาตรวจแล้วนะ
เออ
ไม่มีสารปนเปื้อนใดๆจริง
อ้าวก็ถือว่าดื่มได้
ค่ะ
ๆใช่แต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 ่คุณผู้ชมมีข้อห้ามและข้อควรระวังอีกนิดหนึ่ง
ค่ะ
ยังไง?
ก็คือใครที่เป็นผู้หญิงแล้วมีวันนั้นของเดือน
อ๋อ มีประจำเดือนว่างั้นเถอะ
มีประจำเดือนอย่ามาตักไปดื่มเป็นอันขาดนะคะ
อ๋อ
บอกไม่ได้เหมือนกันว่าเพราะอะไรแต่เขาเตือนไว้แบบนี้เป็นน่าจะเป็นความเชื่อ
อืม เป็นความเชื่อ
เป็นความเชื่อเป็นความเชื่อเนี่ยเขาจะเขียนไว้สตรีที่มีรอบเดือนเนี่ยไม่
เป็นความเชื่อ
โอ
ไม่ไม่ให้มาดื่ม
้
ไม่แนะนำ
ห้ามตักไปดื่มแต่ถ้า
ครับ
ใช่
รอบปีได้ไหมคะ
โอ้
เออมันมีเหรอครับผู้หญิงที่เป็นรอบปีอะฮะ
เออ อาการ อาการแบบนั้นคืออะไรคะ
บางทีก็อาจจะมีถ้าเป็นวัยทอง
ถ้ารอเป็นรอบปีผมว่าวัยทองถามหาแล้วครับ
แต่จริงๆคุณผู้ชมทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะถ้าเอาความสะอาดและสุขอนามัยเป็นหลักก็คือเราก็ควรจะดื่มน้ำที่มันได้คุณภาพแล้วก็ผ่านการต้มการกรองที่มีคุณภาพนะเพื่อความ
ใช่ อา
จริงจ้ะ
ปลอดภัยเพราะว่าตอนนี้เอาจริงๆเชื้อโรคมันเยอะแต่เรื่องของความเชื่อเราก็ไม่ได้ห้ามกันนะ
อืม ค่ะ
อืม
คะแต่ว่าเชื้อโรคมันเยอะเพราะฉะนั้นแล้วดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะจ๊ะ
ใช่จ้า
เห็นด้วย